สูตรภูมิปัญญาสำหรับทะลวงไขมันสะสมในหลอดเลือด สูตรนี้มีหลายคนเอาไปทำแล้วสุขภาพดีขึ้นค่ะ ขอย้ำนะคะว่าเป็นสมุนไพรทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ต้องการใช้สารเคมี สมุนไพรหลักๆคือขิง มะกรูด และมะนาวค่ะ นำทั้งหมดมาล้างทำความสะอาดนะคะ หรือจะแช่ด้วยเกลือข้ามคืนก่อนก็ได้ หลังจากผึ่งแห้งแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ นี่ก็เป็นส่วนของมะนาวนะคะ จะหั่นเป็นรูปทรงไหนก็ได้ค่ะ ใช้ได้ทั้งเปลือกนะคะ แล้วก็เมล็ดก็จะทิ้งหรือไม่ทิ้งก็ได้ค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือใช้ทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาหั่นมะกรูดค่ะ หลายท่านนะคะบอกว่ามะกรูดขมนะคะ แนะนำให้ขัดหรือแช่ด้วยเกลือนะคะ ข้ามคืนไปเลย หั่นเป็นรูปทรงไหนก็ได้ค่ะ ตามชอบ ตามด้วยขิงค่ะ จะเป็นขิงแก่หรือขิงอ่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะทุบหรือจะหั่นก็ได้ตามชอบค่ะ นาเดียเนี่ยจะเน้นหั่นเพราะว่าเป็นคนที่ชอบทานเนื้อสมุนไพร จะทานเนื้อทุกอย่างเลยค่ะ ขิงมะกรูดมะนาวนะคะ ฝานบางๆค่ะ หลังจากได้สัดส่วนพอเหมาะอย่างละเท่าๆกันนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆ จะใส่มากน้อยเท่าไหร่ก็ได้ตามชอบเลยค่ะ ใส่ให้เต็มขวดไปเลยนะคะ เพื่อความง่ายในการหมักค่ะ ใส่อะไรก่อนหลังก็ได้ค่ะ ให้ทุกอย่างอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะๆนะคะ ใส่ลงไปให้เต็มขวดโหลค่ะ แนะนำให้เป็นขวดโหลแก้วนะคะ อย่าลืมฆ่าเชื้อในขวดโหลก่อนนะคะ ด้วยการต้มน้ำร้อน เนี่ยค่ะ แล้วนาเดียก็เติมขมิ้นลงไปเพื่อลดกรดในร่างกายค่ะ สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน ชอบเป็นโรคกระเพาะอาหารก็ใส่ขมิ้นชันลงไปได้ด้วยเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเติมน้ำผึ้งลงไปค่ะ ปริมาณของน้ำผึ้งที่เราจะเทลงไป ก็คือเทให้ท่วมสมุนไพรนั่นเองจ้า ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งยี่ห้ออะไรใช้ได้หมดนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ค่อยๆเทนะคะ เขาก็จะค่อยๆแทรกซึมเข้าไปจนถึงก้นขวดเนาะ แล้วก็สามารถที่จะค่อยๆกดนะคะ ด้วยช้อน ด้วยส้อม ด้วยหลอด หรือตะเกียบก็ได้ค่ะ ค่อยๆกด ค่อยๆแทงลงไปนะคะ เพื่อให้น้ำผึ้งเนี่ยเขาไหลลงไปได้คล่องขึ้นค่ะ หลังจากที่ เทน้ำผึ้งได้ท่วมแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะปิดฝาไม่จำเป็นต้องปิดสนิทนะคะ เพราะว่าหลังจากการหมักแล้วสมุนไพรจะเริ่มมีแรงดันแล้วนะคะ จุลินทรีย์ก็จะมีการเติบโตเป็นปกติค่ะ ถ้าปิดฝาแน่นจนเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดแรงดัน แล้วเวลาเปิดฝาเนี่ยก็จะเกิดลมแรงดันดังปุ๊นะคะ แบบนี้บางคนก็อาจจะตกใจนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดฟองพุ่งขึ้นมาด้วย แนะนำว่าให้ปิดฝาคลายเท่านั้นแล้วก็หมั่นมาเปิดฝาดูทุกๆวันนะคะ คอยกดสมุนไพรให้จมค่ะ หลังจากหมักครบ 3 วันนะคะ ไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นนะ ครบ 3 วันแล้วก็นำมาทานได้ครั้งละ 1-2 ช้อนชาค่ะ ผสมน้ำอุ่นนะคะ ดื่มก่อนนอน 1-2 ช้อนชา แล้วก็ตอนเช้าก่อนอาหารมื้อแรกท้องว่างค่ะ 1-2 ช้อนชา ทานเนื้อสมุนไพรเข้าไปด้วยจะดีมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ